อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ กลับมาพบกับหมอหมีในรายการหมอหมีมีคำตอบ รายการที่จะมาตอบปัญหาสุขภาพสุดฮิตทุกๆเช้าวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำห้าเคล็ดลับดีๆในการป้องกันไตเสื่อมจากโรคเบาหวานนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ หลายคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยครับปล่อยปละละเลยในการที่จะดูแลตัวเองนะครับ เพราะว่าบางครั้งเวลาเป็นเบาหวานแรกๆเนี่ยก็จะไม่มีอาการอะไรนะครับทำให้ปล่อยปละละเลยไม่ควบคุมอาหารนะครับ ไม่ออกกำลังกายนะครับทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงมากๆมากๆพอน้ำตาลในเลือดสูงมากขึ้นเรื่อยๆก็จะทำให้ไข่ขาวเนี่ยหลุดมาทางไตนะครับพอหลุดมาทางไตเป็นเวลานานๆก็จะทำให้ไตเสื่อมมากขึ้นมากขึ้นจนบางครั้งเนี่ยโอ้โหเสื่อมมากจนต้องฟอกไตเลยทีเดียวนะครับดังนั้นวันนี้ครับหมอหมีเลยจะมาแนะนำห้าเคล็ดลับดีๆในการป้องกันนะครับไม่ให้ไตเสื่อมจากโรคเบาหวานนะครับสำหรับใครที่เข้ามาฟังเป็นคลิปแรกแล้วยังไม่เคยฟังนะครับเคล็ดลับในการลดน้ำตาลในเลือดนะครับเดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับลองคลิกไปฟังกันดูครับคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยต้องบอกว่าได้ประโยชน์แน่ๆครับลองคลิกไปฟังกันดูครับมีเคล็ดลับดีๆในการที่จะทำให้น้ำตาลของตนเองเนี่ยลดลงสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่าห้าเคล็ดลับในการป้องกันไตเสื่อมจากโรคเบาหวานเนี่ยมีอะไรกันบ้างครับ ข้อที่หนึ่งคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ดีนะครับสำหรับคนที่เป็นเบาหวานในช่วงแรกๆเนี่ยจำเป็นที่จะต้องควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ดีนะครับโดยน้ำตาลขณะอดอาหารเนี่ยควรน้อยกว่าหนึ่งร้อยสิบมิลลิกรัม per เดซิลิตรนะครับแล้วก็น้ำตาลสะสมฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ต้องคุมให้น้อยกว่า หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามีงานวิจัยพบว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยควบคุมระดับน้ำตาลลงมาในระดับปกตินะครับคุมน้ำตาลได้ดีนะครับสามารถป้องกันโรคไตเสื่อมได้นะครับหรือพูดง่ายๆว่าป้องกันเบาหวานลงไตได้นั่นเองนะครับดังนั้นจึงสำคัญมากๆเลยครับสำหรับผู้ป่วยเบาหวานที่จำเป็นที่จะต้องควบคุมระดับน้ำตาลลงมาให้อยู่ในระดับปกตินะครับโดยการควบคุมอาหารครับลดแป้งลดน้ำตาลนะครับลดอาหารไขมันสูงนะครับแล้วก็พยายามออกกำลังกายให้สม่ำเสมอเน้นผักเพิ่มขึ้นนะครับก็จะทำให้ระดับน้ำตาลของตนเองเนี่ยดีขึ้นแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดไตเสื่อมไตวายได้ครับต่อมาข้อที่สองครับคุมความดันให้ดีนะครับโดยคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจำเป็นที่จะต้องควบคุมความดันให้น้อยกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอดนะครับเพราะว่ามีงานวิจัยพบว่าการที่คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยคุมความดันลงมาให้น้อยกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ ได้สามารถป้องกันโรคไตวายไตเสื่อมได้ในอนาคตนะครับอ่าต้องบอกเลยครับว่าจำเป็นมากๆสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะครับที่จะต้องควบคุมความดันให้ดีนะครับหมอหมีเคยพูดเอาไว้แล้วครับเคล็ดลับในการลดความดันนะครับเดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับลองคลิกไปฟังกันดูครับจะได้นำไปปฏิบัติกันจะทำให้ความดันของตนเองเนี่ยดีขึ้นนะครับแล้วก็ป้องกันไตวายไตเสื่อมในอนาคตได้ครับต่อมาข้อที่สามครับคุมไขมันให้ดีนะครับหรือคุมคอเลสเตอรอลในเลือดของเราให้ลงมาอยู่ในระดับปกตินั่นเองครับอ่าจำเป็นที่จะต้องคุม แอล ดี แอล ของเราให้น้อยกว่าหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยให้น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเพราะว่ามีงานวิจัยพบว่าการที่คุม แอล ดี แอล ดี คุมไตรกลีเซอไรด์ดีก็สามารถที่จะป้องกันไตวายไตเสื่อมในอนาคตได้เช่นกันนะครับดังนั้นแนะนำเลยครับว่าจำเป็นที่จะต้องควบคุมอาหารนะครับแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับหมอหมีก็เคยพูดเอาไว้แล้วนะครับว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้างในการที่จะควบคุมคอเลสเตอรอลในเลือดให้ลงมาในระดับปกติได้นะครับเดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนลองคลิกไปฟังกันดูครับอ่าแล้วลองไปดูครับว่าเฮ้ยมันมีเทคนิคมีวิธีอะไรบ้างนะครับลองทำตามรับรองเลยครับว่าไขมันของคุณลงมาในระดับปกติได้แน่นอนครับต่อมาข้อที่สี่ครับลดน้ำหนักนะครับอ่าสำหรับคนที่เป็นเบาหวานใครที่มีน้ำหนักเกินมีภาวะอ้วนลงพุงเนี่ยจำเป็นที่จะต้องลดน้ำหนักลงมานะครับเพราะว่าการที่คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยน้ำหนักเกินไปเวลานานๆนะครับอ้วนไปเวลานานๆจะส่งผลทำให้ไตวายไตเสื่อมได้ง่ายกว่าคนที่น้ำหนักปกตินะครับลองดูครับใครที่มี บี เอ็ม ไอ หรือว่า Body Mass Index นะครับมากกว่า ยี่สิบสาม ขึ้นไปนะครับจำเป็นที่จะต้องลดน้ำหนักลงมาแล้วนะครับอ่าสำหรับวิธีการลดน้ำหนักนะครับว่ามีวิธีอย่างไรบ้างนะครับหมอหมีก็เคยพูดไว้หลายคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวหมอหมีก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนเช่นกันนะครับลองคลิกไปฟังกันดูครับจะได้นำวิธีนั้นมาลดน้ำหนักได้นะครับต่อมาข้อที่ห้านะครับข้อสุดท้ายแล้วครับให้หยุดสูบบุหรี่นะครับอ่าใครที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วตอนนี้ยังสูบบุหรี่อยู่นะครับแนะนำเลยครับว่าให้หยุดได้แล้วนะครับเพราะว่าคนที่เป็นเบาหวานยิ่งสูบบุหรี่เป็นเวลานานๆเนี่ยนะครับก็จะส่งผลทำให้ไตของคุณเนี่ยเสื่อมมากขึ้นวายมากขึ้นนะครับอ่าบางคนเนี่ยโอ้โหอุตส่าห์ควบคุมอ่าอาหารเป็นอย่างดีนะครับอ่าควบคุมอาหารออกกำลังกายอะไรเป็นอย่างดีแต่ยังสูบบุหรี่อยู่รับรองเลยครับว่าคุมระดับน้ำตาลลงมาไม่ได้แน่นอนนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยสารพิษในบุหรี่ก็จะส่งผลทำให้ไตของเราเนี่ยวายแล้วก็ไตเสื่อมได้เร็วกว่าคนอื่นๆด้วยนะครับดังนั้นแนะนำเลยครับใครที่เป็นเบาหวานอยู่งดสูบบุหรี่ได้แล้วนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ไตวายไตเสื่อมในอนาคตนะครับและนี่คือทั้งหมด ห้า เคล็ดลับนะครับในการป้องกันไตเสื่อมจากโรคเบาหวานนะครับหรือว่าพูดง่ายๆป้องกันเบาหวานลงไตนั่นเองนะครับลองนำไปปฏิบัติกันดูครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปนะครับเดี๋ยวหมอหมีจะสรุปไว้ท้ายคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับว่า ห้า ข้อนี้มีอะไรกันบ้างนะครับข้อที่หนึ่งคุมน้ำตาลให้ดีข้อที่สองคุมความดันให้ดีข้อที่สามคุมไขมันในเลือดให้ดีข้อที่สี่ลดน้ำหนักนะครับข้อที่ห้าคือหยุดสูบบุหรี่นะครับรับรองเลยครับว่าถ้าใครทำครบห้าข้อนี้นะครับสำหรับคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยรับรองเลยครับว่าไตไม่เสื่อมไตไม่วายแน่นอนนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็เช้าวันเสาร์นะครับกับช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วก็หมอหมีมีเพจ Facebook ด้วยนะครับก็พิมพ์ได้เลยครับใน Facebook ว่าหมอหมีเม้าท์มอยนะครับอ่าไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย